สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาสุขศึกษา นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองแล้วที่เราจะเรียนวิชาสุขศึกษานะครับอ่ะ เนื้อเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือ อารมณ์กับสุขภาพของเราเนาะ อ่ะคำว่า อารมณ์กับสุขภาพเนี่ยมัน มันเกี่ยวเนื่อง เชื่อมโยงกันถูกไหมครับทั้งสองอย่างนี้มันต้องไปควบคู่กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไม ทำไมเราต้องทำทั้งสองอย่าง ให้ดีเท่ากันพอๆกันอ่าเรามาดูกันเนาะอ่าเขาบอกว่าร่างกายเนี่ย ร่างกายกับจิตใจของเราอ่ะมันมีความสัมพันธ์กัน จนแยกไม่ออกครับ คือมันไม่จำเป็นว่านักเรียนจะต้อง สุขภาพจิตดีก่อนแล้วไปสุขภาพกายจะดีด้วย หรือไม่ จำเป็นว่านักเรียนจะต้องทำร่างกายให้ดีก่อนแล้วสุขภาพจิตจะดีตามมา สิ่งสำคัญก็คือ อยู่ที่ความคิดของเรานะครับถ้าเราเริ่มมีความคิดที่ดีขึ้นนะครับทั้งสองอย่างที่ว่ามาเนี่ยทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตอ่ะมันจะมาพร้อมกันแต่ตอนนี้เราก็นักเรียนก็จะรู้เลยว่านักเรียนควรสร้างสุขภาพ กายให้ดีได้ยังไงทำให้สุขภาพจิตดีได้ยังไงนะครับอันดับแรกคือ ความคิดของเรามุมมองของเรานั่นเองนะครับแต่เรามาดูว่าไอ้คำว่าสุขภาพกายกับสุขภาพจิตน่ะมันสัมพันธ์กันยังไง เนาะเขาบอกว่าถ้าเรามีสุขภาพกายไม่ดีก็ส่งผลให้สุขภาพจิตไม่ดี นะครับฉะนั้นเราต้องดูแลจิตใจของเรารู้จักผ่อนคลายความเครียดของเราทำให้มีสุขภาพสุขภาพกายที่แข็งแรงขึ้นนะครับห่างไกลโรคมากขึ้น นะครับแล้วผู้ที่มีสุขภาพกายไม่ดีอ่ะ ทำให้สุขภาพจิตไม่ดีตามไปด้วย การได้เรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับจะทำให้เราสามารถวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของสภาวะ สมดุลร่างกายทั้งสองด้านไว้ นะครับฉะนั้นพอนักเรียนเนี่ยทำทั้งสองอย่างสมดุลกันแล้วนะครับทั้งร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตดีขึ้น มันจะถ่วงน้ำหนักกันนะครับฉะนั้น พอนักเรียนทำทั้งสองอย่างเนี้ยได้คงที่สม่ำเสมอแล้ว นักเรียนก็จะรู้วิธีการประเมินตัวเองว่าอ่ะอย่างวันเนี้ยหนึ่งวันเนี่ยเราจะอยากทำอะไรบ้างเรา list เรา list เป้าหมายของเราออกมา list โปรแกรมของเรามา list ตารางของเรามาว่าเราทำอะไรนะครับพอเราทำได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยปุ๊บเราก็จะประเมินได้ว่าอ่ะ ก่อนหน้านี้เราไม่เราไม่เคยทำแบบนี้เลยเราทำแย่กับร่างกายเรามาตลอด พอเราทำดีขึ้นมาปุ๊บร่างกายเราก็ดีขึ้นตาม วิธีการที่เราทำถูกไหมทีนี้เราก็ประเมินได้ว่าเราก็จะประเมินได้แล้วว่าอ่ะแต่ก่อนเราทำอันนี้ไม่ดีนะ พอวันนี้เราทำอันนี้ดีปุ๊บมันก็ดีทีนี้นักเรียนก็จะมีเป้าหมายที่ต่อไปเรื่อยๆเป็นขั้นบันไดเป็นขั้นบันไดไปเพื่อให้เราอะไรครับ มีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเองใช่ไหมครับพอสุขภาพทั้งสองอย่างดีขึ้นนะนักเรียนจิตดีขึ้นกายดีขึ้นเป็นไง ชีวิตนักเรียน happy มีความสุข ถูกต้องไหมครับ อ่าตอนนี้เรามาดูว่าความสมดุลระหว่างกายกับจิตอ่ะมันสมดุลกันยังไงใช่ไหมอย่างที่ครูบอกไปก็คือ สุขภาพกายก่อน ถ้าเอาความหมายตรงๆเลยก็คือสภาวะของร่างกายที่มีความสมบูรณ์แข็งแรง นะครับแล้วก็เจริญเติบโตอย่างเป็นปกติ ระบบต่างๆของร่างกายทำงานเป็นปกติ มีประสิทธิภาพร่างกายมีความต้านทานโรคได้ดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและความทุพพลภาพนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะมาขยายความให้เข้าใจง่ายก็คือ นักเรียนทำให้ร่างกายนักเรียนดีขึ้น ทุกอย่างมันก็จะดีตามเองถูกไหมครับแต่แต่ก่อนนักเรียนเป็นคนอะไรครับสมมติว่านักเรียน เอ่อไม่เคยออกกำลังกายเลยกินอาหารก็ไม่มีประโยชน์ ไหนหนำซ้ำก็กินไม่ตรงเวลา นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันพ่วงกันทุกอย่างเลยถูกไหมครับนักเรียนเพราะนักเรียนเป็นคนไม่ออกกำลังกายเนี่ยนักเรียนก็ไม่มีวินัยกับตัวเองถูกไหม คนไม่มีวินัยคือง่ายๆภาษาชาวบ้านคือคำว่าขี้เกียจ พอขี้เกียจปุ๊บคำว่าขี้เกียจอ่ะเราไม่อยากเจออะไรที่มันหนัก เราเจออะไรที่หนักเราก็จะเลี่ยงมันก็จะหนีเพราะเราไม่อยากทำมันเหนื่อยถูกไหมครับ พอมันเลี่ยงไอ้สิ่งที่ยากที่สุดไปแล้วก็คือการ ออกกำลังกายเนี่ย นั่นเองยังหวังเรื่องอื่นเลยว่าจะทำได้ มันจะพ่วงต่อไปก็คือเรื่องอาหารการกิน นักเรียนก็จะกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์อ่ะกินอะไรก็กินอ่ะฉันอยากกินอ่ะก็มันท้องฉันอ่ะใช่ไหม ท้องหนูอ่ะ หนูอยากกินอะไรก็ได้อ่ะปากหนูอ่ะถูกไหมมันก็จริง เราอยากกินอะไรก็ได้มันก็จริงแต่ลืมว่าในสิ่งที่นักเรียนกินเข้าไปอ่ะ มันมีผลดีหรือผลเสียหรือเปล่า ส่วนใหญ่ อาหารอร่อยมักตามมาด้วยสิ่งไม่ดีถูกไหมแต่ไม่ใช่ทั้งหมดคำว่าส่วนใหญ่นะ พอนักเรียนกินอาหารไม่ดีปุ๊บเป็นไงส่งผลต่ออะไรครับ ต่อร่างกาย ไปข้อสามคือ การนอน ถูกไหม นักเรียน เป็นคนนอนดึก นักเรียนคิดว่านักเรียนจะเข็นตัวเองขึ้นมาตื่นเช้าได้ไหมครับอย่างเช่นนักเรียนนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ย นักเรียนจะเข็นตัวเองหรือปลุกตัวเอง หรือย้ำตัวเองได้ไหมว่าฉันจะต้องตื่นหกโมงเช้าทุกวัน เป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ต่อเป็นไปต่อให้เป็นไปได้มันก็ยากมากเพราะว่าอะไรครับแล้วลองนับเวลาการนอนดูสิเขาบอกว่าวันหนึ่งคนเรานอนหกถึงสิบชั่วโมงถูกไหม ถ้าเราเรียนไล่ตั้งแต่หกถึงสิบชั่วโมงก็คืออ่ะหกชั่วโมงก่อน ถ้าเรียนจะตื่นหกโมงเช้าอ่ะ เรียนต้องนอน ก่อนเที่ยงคืนตื่นหกโมงเช้าได้หกชั่วโมง ถ้าเรียนบอกว่าหนูจะนอนแปดชั่วโมง ก็สี่ทุ่มถึงหกโมงแปดชั่วโมง นักเรียนคิดดูว่าถ้าเรียนนอนตีหนึ่งตีสองเนี่ย เวลาการนอนของนักเรียนจะเหลือเท่าไหร่ วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนักเรียนนอนตอนตีสองตื่นหกโมงเช้าไปโรงเรียน เวลาการเรียนนักเรียนเวลานอนนักเรียนเหลือเท่าไหร่เหลือสี่ชั่วโมง นักเรียนคิดว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยนักเรียนจะเข็นตัวเองตื่นขึ้นมาได้เหรอแหกขี้หูขี้ตา ตื่นเข้ามาตื่นขึ้นมาได้เหรอครับ ถามว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่มันยากมันยากมากเพราะว่า เรา เราบังคับให้เรานอนไม่เป็นเวลาแล้ว พอเราบังคับให้เรานอนไม่เป็นเวลาเราจะบังคับให้เรานอนตื่นตื่นให้เป็นเวลาเรามันก็ยากถูกไหมครับฉะนั้นถ้าเรียนอยากตื่นหกโมงเช้าเราต้องวางแผน อ่ะอย่างน้อยต้องหกห้ามเกินเที่ยงคืนแต่ให้ดีสี่ทุ่มดีที่สุดนะครับนั่นแหละเห็นไหมมันพ่วงกันหมดเลย นักเรียนไม่ออกกำลังกายก็จะ กินอาหารที่มีประโยชน์เพราะเพราะเราคิดว่าเออก็เราไม่ได้ต้องการรักษาร่างกายอะไรขนาดนั้นก็กินกินไป นะครับเดี๋ยวอ้วนค่อยลดไอ้คำว่าค่อยลดนี่แหละมันจะเป็นปัญหาในอนาคตของเรานั่นเอง นะครับ อันต่อไปคือสุขภาพจิต อย่างที่ครูอธิบายคำว่าสุขภาพกายให้นักเรียนฟังไปแล้วก็คือสุขภาพจิตเนี่ย มันก็เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับสุขภาพกายถูกไหม อ่ะเอาสุขภาพจิตก่อน คำว่าสุขภาพจิตมันอยู่ที่มุมมองความคิดของนักเรียนเองเลยถ้านักเรียนมอง นะครับนักเรียนมีเป้าหมายนะครับ ถ้าเรียนมอง มุมหนึ่งถ้าเรียนมองว่าอ่ะหนูเป็นคนแบบไม่อะไรมากครู ไม่อ้วนก็ได้ไม่ผอมก็ได้ไม่ออกกำลังกายก็ได้หนูเฉยๆก็ได้ถ้าถูกอีกบางคนบอกหนูอยากร่างกายดี นักเรียนคิดว่าสองคนเนี้ยมีโอกาสที่จะใครจะ ทำสุขภาพของของตัวเองให้ดีกว่ากัน มันต้องเป็นคนที่อยากถูกไหม คนที่อยากคนไม่อยากมันต่างกันคนที่อยากเขาก็อาจจะมองว่าเออออกกำลังกายก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขานะ นั่งสมาธิก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขานะแต่เขามีความอยากแสดงเขามีมุมมองความคิดที่ดีแล้วถูกไหมครับอ่ะมันเป็นจุดเริ่มต้น ของการสร้างความดีให้กับเรา พอนักเรียนมองมุมมองที่ดีขึ้นปุ๊บนักเรียนก็จะเริ่มสอบหาวิธีการแล้วว่า วิธีการออกกำลังกายแบบไหนเหมาะกับเรานะครับเราก็จะไปหามาทีนี้พอเรียนหาได้ปุ๊บนักเรียนก็จะไปเริ่มวิธีการออก แรกๆนักเรียน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม แรกๆมันยากเสมอถูกไหม แต่ถ้านักเรียนสามารถทำ วันแรกสามารถผ่านพ้นไปได้ วันต่อมา นักเรียนก็จะเริ่มทำได้เพราะร่างกายเป็นไงครับมันปรับเปลี่ยนถูกไหม นักเรียนมี mindset ที่ดีขึ้นร่างกายก็ปรับเปลี่ยนตามความคิดนักเรียนเพราะนักเรียนทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ นักเรียนสร้างวินัยไปเรื่อย วันหนึ่งวินัยจะกลับมาสร้างเราเองไอ้คำว่าวินัยกลับมาสร้างเราก็คืออะไรครับ มันจะเข็นนักเรียน โดยอัตโนมัติ จากนักเรียนเคยนอนเที่ยงคืนนักเรียนเลื่อนเวลามาเป็นสี่ทุ่ม นักเรียนเข้านอนสี่ทุ่มประจำ วันหนึ่ง ถึงเวลาปุ๊บ มันก็จะบอกร่างกายก็จะบ่งบอกนักเรียนว่าควรนอนแล้วนะสี่ทุ่มอ่ะเรียนเข้านอนสี่ทุ่ม แล้วมันก็จะตื่นเองโดยอัตโนมัติก็คือหกโมงเช้าเพราะร่างกายมันเคยชินถูกไหม ก็เหมือนกันเหมือนตอนที่นักเรียนอ่ะ ไม่ดูแลร่างกาย นักเรียนทำให้มันเคยชินไงถูกไหมครับ ก็คือไม่ออกกำลังกายเลยนะครับ มันก็ไม่มีทางที่นักเรียนจะเดินวันหนึ่งจะเดินเข้าส่วนสุขภาพแล้วก็ไปออกกำลังกายเลยถูกไหมต่อให้นักเรียนจะไปเจอคนร่างกายดีแค่ไหนกล้าม บึกบึนซิกแพคแน่น บางคนผู้หญิงสวยร่างสวยใช่ไหมครับเอวคอดใช่ไหม เห็นไหม ขาเรียวต่อให้เรียนเห็นยังไงนักเรียนก็ไม่ออกเพราะว่าร่างกายนักเรียนเคยชินว่าก็ฉันไม่เคยออกแบบนี้อยู่แล้วฉันจะเป็นจำเป็นต้องออกให้เหนื่อยทำไมถูกไหมครับฉะนั้นสำคัญคือความคิด คือ mindset พอนักเรียนสามารถปรับความคิดนักเรียนได้ปุ๊บเรียนสามารถทำให้ร่างกายนักเรียนแข็งแรงขึ้นได้มันส่งผลต่อสุขภาพจิตยังไง ร่างกายนักเรียนสดชื่นขึ้น ใช่ไหมครับแจ่มใสมากขึ้น มันก็ส่งส่งผลกระทบต่อร่างกายจิตใจนักเรียนทุกอย่าง สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ขึ้นมากได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแล้วเราก็จะปรับเปลี่ยนเข้ากับสถานการณ์ รอบข้างได้มากขึ้นและที่สำคัญมันจะส่งผลต่อคนรอบข้างเลย จากวันหนึ่งนักเรียนเป็นคนที่อ้วนมากเลยสมมติว่านักเรียนหนักหนักร้อยโลไม่เคยออกกำลังกายชีวิตนี้วันหนึ่งนักเรียนมีความคิดใหม่อยากออกกำลังกายคนรอบข้างก็จะเยาะเย้ยเลยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก มึงมึงอ้วนอ่ะมึงร้อยโลอย่างเงี้ยมากี่ปีแล้ว มึงเป็นไม่ได้หรอกถ้าวันนึงเรียนทำได้ปุ๊บมันส่งผลต่อคนรอบข้างเลยเฮ้ยไอ้นี่มันยังทำได้เลยถ้ากูอยากทำบ้าง ก็มีโอกาสทำได้เช่นกันถูกไหมครับฉะนั้นความสมดุลระหว่างร่างกายจิตใจมัน มันต้องเดินไปพร้อมกันฉะนั้นสิ่งสำคัญอันดับแรกจุดเริ่มต้นที่ทำให้นักเรียน มีความสมดุลของร่างกายและจิตใจคือความคิดของนักเรียน เป็นอันดับแรกครับ อ่าต่อมาอย่างที่ครูบอกไปใช่ไหมถ้าร่างกายนักเรียนสมดุลแล้วเนี่ยมันส่งผลทุกทุกอย่าง ในชีวิตของเราเอง ร่างกายแข็งแรง มันกระโดดส่งผล ต่อสุขภาพจิตใช่ไหม พอสุขภาพจิตนักเรียนดีแข็งดี ส่งผลต่อคนรอบข้างใช่ไหมครับเห็นไหมสุขภาวะทางสังคมที่ครูบอกไป มันส่งผลต่อคนรอบข้าง นักเรียนลองคิดดูถ้านักเรียน นักเรียนอยากเจอ เจอครูคนหนึ่ง มีครูอยู่สองคนที่นักเรียนต้องเลือกระหว่างครู ครูที่ดีกับครูที่ไม่ดี ครูที่สุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพจิตดีกับครูที่สุขภาพจิตไม่ดีกับสุขภาพกายไม่แข็งแรงนักเรียนคิดว่า ถ้าถ้าครูสองเนี้ยเดินเข้ามาสอนนักเรียนอ่ะ มันจะเป็นยังไงถูกไหม ก็คนที่เขาสุขภาพกายไม่ดี สุขภาพจิตมันก็ย่อมไม่ดีด้วยฉะนั้นพอเราเรียนเราอยู่อยู่กับคนแบบเนี้ยโอกาสที่มันจะ มีความสุขมันน้อยถูกไหมครับเพราะว่า ไงครับ เขามีแต่ความเครียดอะ ใช่ไหมไม่แจ่มใสไม่อะไรแต่อยู่อีกคนหนึ่งที่มีทุกอย่างองค์ประกอบดีหมดทั้งกายทั้งใจดี มันก็ส่งผลต่อคนรอบข้างต่อสังคมภายนอกคนรอบข้างนั่นเองถูกไหมครับ เราก็จะได้รับพลังคนรอบข้างก็จะได้รับจะได้รับพลังที่ดีตามไปด้วยนะครับฉะนั้น สุดท้ายก็คือ มันส่งผลต่อสติปัญญาของเราใช่ไหมพอนักเรียนมีมุมมองที่ดีขึ้น นักเรียนทำอะไรปุ๊บนักเรียนก็จะแสวงหาถูกไหมครับ อย่างเช่นนักเรียนบอกว่า เอ่อฉันเรียนมาเนี่ยฉันเข้าสอบ ฉันไม่เคยอ่านหนังสือเลยนะครับฉันก็เข้าสอบไปแบบไม่รู้เนื้อหาความรู้ แล้วแล้วนักเรียนเราลองนึกดูเนี่ยนักเรียนจะเอาอะไรไปสอบได้ถูกไหม นักเรียนไม่มีความคลังความรู้อยู่ในตัวไม่มีคลังความรู้อยู่ในหัวเราอะฉะนั้นถ้านักเรียนสุขภาพกายสุขภาพใจดีเนี่ยมันจะส่งผล ถูกไหมครับจากนักเรียนไม่เคยเป็นคนอ่านหนังสือเลย ก็จะมองว่าเอ้ยอ่านมาก็จะดีดีกว่าไม่อ่านนะตอนนี้ไอ้คำว่าอ่านหน่อยเนี่ยนักเรียนอ่านไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยสะสมเป็นวินัยไป วันหนึ่งวินัยจะกลับมาสร้างให้เรา กลับมาให้สร้างให้เราเองว่าในตอนนี้นักเรียนก็จะเป็นคนอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอถูกไหมครับพอเรียนจะเข้าเรียนจะเข้าสอบนักเรียนก็จะเตรียมตัวมีแผนวางแผนเรียบร้อยว่าอ่าฉันจะอ่านหนังสือ เท่านี้เท่านั้นเท่าไหร่เพื่อให้เพื่อให้เพื่อให้ตัวเราอ่ะพร้อมที่สุดที่จะเข้าสอบ นะครับ พอนักเรียนพร้อมเข้าสอบมันก็มีโอกาสสูงที่นักเรียนจะสอบผ่านใช่ไหม มันไม่ได้แค่สอบผ่านมันก็มีโอกาสสูงที่นักเรียนจะสอบได้คะแนนที่สูงสูงตามไปด้วยนั่นเองเพราะมันเป็นความพยายามของนักเรียนเป็นวินัยของนักเรียนนั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้เรามาดูว่าการปฏิบัติตนเพื่อเสริมสร้างสุขภาพกายแบ่งได้สองสภาวะก็คืออยู่ในสภาวะที่ปกติแล้วก็เจ็บป่วย นะครับอ่ะสภาวะปกติก็คือถ้าร่างกายนักเรียนปกติแข็งแรงมีความสุขนะครับการรับประทานอาหารก็นักเรียนก็จะเป็นอะไรครับเป็นเวลาถูกไหม รับประทานอาหารเป็นเวลา จะเลือกอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นถูกไหมครับ ข้อสองก็คือออกกำลังกายเป็นประจำ จากที่นักเรียนไม่เคยออกเลยวันหนึ่งนักเรียนมีความคิดปรับเปลี่ยนความคิดวิธีการดำเนินชีวิตของเรียนใหม่ เริ่มไปออกกำลังกายใช่ไหมจากแรกจากแต่แรกเราเราอยากไปวิ่งเราก็เรารู้สึกว่าเราวิ่งไม่ไหวเราไม่เคยไม่เป็นไรนักเรียนก็เริ่มจากการเดินก่อน เดินระยะเวลา นานๆครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเพราะเรียนรู้สึกว่าการเดินมันอิ่มตัวแล้ว เราคิดว่าเอ้ยเราสามารถพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้เราก็เริ่มจากการเดินเปลี่ยนเป็นการวิ่ง เห็นไหมครับพอเรียนออกกำลังกายเป็นประจำปุ๊บร่างกายนักเรียนก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับของการออกกำลังกายของนักเรียนเองถูกไหม อันสามคือการพักผ่อน ตอนนี้ นักเรียนก็ต้องเข้าสู่การพักผ่อนเพื่อให้ร่างกายเติบโตขึ้นไปถูกไหมครับฉะนั้นถ้าเรียนเลือกเวลานอนนอนเป็นเวลา ร่างกายนักเรียนก็จะดีขึ้นบอกเลยว่าจะดีขึ้นมากๆนะครับดีขึ้นมากๆเลยแล้วก็สี่มีสุขนิสัยและสุขปฏิบัติ ก็คือนักเรียนก็จะรู้ว่า นักเรียนก็จะรู้การรักษา สภาวะของเราเองว่า อันไหนมัน นิสัยเราไม่เคยดีแบบนี้นะเราก็เริ่มปรับเปลี่ยน สุขภาพปฏิบัติเราไม่ดีแบบนี้นะก็ปรับเปลี่ยน นั่นเองนะครับส่วนข้อห้าคือหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดเพราะเรียนมีมุมมองที่ดีขึ้นเนี่ย นักเรียนจะรู้หมดทุกอย่างนะครับประสบการณ์มันจะสอนนักเรียนเองว่า อันไหนควรไม่ควรนะครับเรารู้แหละอันนี้มันคือยาเสพติด เรารู้อันนี้มันคือบุหรี่เรารู้อันนี้มันคือสุรามันคืออบายมุขมันคือแอลกอฮอล์ที่เราไม่ควรกินมันคือเบียร์คือเหล้าเราไม่ควรกินเรารู้ถ้าเรามีมุมมองความคิดที่ดี เรารู้ว่าอันนี้ไม่ดีเราก็จะไม่ยุ่งกับมัน ต่อให้เราจะอยากรู้อยากลองเราก็จะไม่ยุ่งเรารู้เรารู้คุณสมบัติแล้วว่ามันไม่ดีมาส่งผลเสียต่อเราแค่ไหน แต่สำหรับคนที่มุมมองไม่ดีสุขภาพกายแย่สุขภาพจิตแย่ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาตัน ทางตันเขาไม่มีทางที่จะไปไม่มีแสงสว่างในปลายอุโมงค์ที่จะเดินตามแสงนั้นไปใช่ไหมเพราะเขามีมุมมองที่แคบเขาตีกรอบตัวเองให้อยู่ในกรอบที่แคบๆใช่ไหมครับฉะนั้น โอกาสที่เขาจะไปยุ่งกับมันก็สูงถามว่าเขารู้ไหมเขารู้ เขารู้ว่าเบียร์มันกินแล้วไม่ดีเขารู้บุหรี่ที่เขาสูบมันไม่ดี แต่เขารู้สึกว่าชีวิตเขาไม่มีทางเลือก เห็นไหมครับมันต่างกันไหมนักเรียน มันต่างกันอยู่อันดับแรกก็คือมุมมองความคิดนั่นเอง อ่ะหกก็คือตัวสุขภาพ สำคัญก็คือต่อไม่ว่านักเรียนจะสุขภาพดีไม่ดียังไงนักเรียนก็ต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งอย่างดีนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่มันจะแฝงอยู่ในร่างกายเราอะ มันจะผุดขึ้นมาวันไหนจะโผล่ขึ้นมาวันไหนเราจะเป็นเบาหวานวันไหนจะเป็นความดันวันไหนจะเป็นโรคหัวใจวันไหนเราก็ไม่รู้ถูกไหมเราจะเป็นมะเร็งวันไหนเราก็ไม่รู้ฉะนั้น เรา ควรที่จะไปตรวจสุขภาพนะครับเป็นประจำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งสุดท้ายคือหลีกเลี่ยงและป้องกันโรคติดต่อ อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญโดยเฉพาะตอนนี้ปัจจุบันสถานการณ์บ้านเมืองเรา ไม่ว่าไม่ไม่ว่าประเทศเราทั่วโลกประสบปัญหาคือภาวะโควิด สิบเก้า ระบาดถูกไหม ตอนนี้ โรคระบาดคือโรคโควิดทำให้เราต้องมาเรียนออนไลน์กันถูกไหมครับทำให้เรียนต้องอยู่แต่บ้าน กักตัวอยู่แต่บ้านไม่สามารถที่ออกไปไหนได้ถ้าออกไปก็ต้องระแวดระวัง ว่าเราจะไปเราติดไหมใช่ไหมครับเพราะโรคนี้มันเราก็ไม่รู้ว่าเราติดหรือไม่ติดถูกไหม มันไม่บ่งบอกอาการตั้งแต่วันแรกสองวันแรกถูกไหมครับ นักเรียนก็ต้องไปตรวจฉะนั้นสิ่งสำคัญคือวิธีการหลีกเลี่ยงก็คือนักเรียนก็อย่าไปที่เสี่ยง คำว่าที่เสี่ยงคือที่ที่มีคนชุกชุมเป็นสังคมมุมกว้างนะครับตลาดห้างสรรพสินค้าถ้าไม่จำเป็นอย่าไปถ้าไปทำไงครับมันก็มีวิธีการป้องกันก็คือ ทำไงครับวิธีการป้องกันเบื้องต้น อันนี้ก็ใส่แมสใช่ไหมครับอ่าใส่แมสอ่าล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนั่นเนี่ยนี่คือแล้วก็อยู่เว้นระยะห่างกับคนนะครับอย่างน้อยหนึ่งเมตรเพื่อป้องกันความเสี่ยงการเกิดโควิดนั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้ วิธีปฏิบัติตนเพื่อสร้างสุขภาพกายในสภาวะเจ็บป่วยก็อย่างที่ว่าไป ถ้านักเรียนเจ็บป่วยมันก็เกิดจากที่ภูมิคุ้มกันนักเรียนต่ำใช่ไหมคำว่าภูมิคุ้มกันนักเรียนต่ำก็คือนักเรียนไม่ดูแลร่างกาย ไม่ออกกำลังกายกินอาหารไม่ตรงเวลากินอาหารไม่มีประโยชน์ใช่ไหมนอนก็ไม่ตรงเวลานอนดึกตื่นสายอันนี้ก็เป็นผลทำให้นักเรียนเจ็บป่วยได้ถ้าวันหนึ่งนักเรียนเจ็บป่วยทางเดียวที่นักเรียนจะทำให้มันดีที่สุดก็คือไปพบแพทย์นะครับเพื่อเพื่อให้แพทย์เพื่อให้หมอวินิจฉัยว่า เราเกิดโรคเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็หาวิธีการป้องกันแก้ไขต่อไป นะครับ อ่ะสุดท้ายแล้ว จบลงแล้วสำหรับการเรียนวิชาสุขศึกษาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับในสัปดาห์ที่สองในเรื่องอารมณ์แล้วก็อารมณ์กับสุขภาพอ่าแล้วคุณครูมีงานให้นักเรียนทำทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับให้เรียนทำทั้งห้าข้อนี้นะครับเขียนโจทย์ลงไปในกระดาษหรือในสมุดที่โรงเรียนทำนะครับหาคำตอบมาใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็ อย่าลืมชื่อนามสกุลเขียนให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นนักเรียนก็ถ่ายรูปภาพ รายงานที่นักเรียนทำเสร็จแล้วอัพลงกลุ่มที่ครูได้สร้างไว้ให้นะครับเป็นการครูจะรู้ว่านักเรียนได้ดำเนินการทำงานไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ แล้วก็เก็บชิ้นงานไว้ เพื่อมาส่งครูในวันเปิดภาคเรียน นะครับสำหรับการเรียนวิชาสุขศึกษาของนักเรียนชั้นม สอง ก็จบลงแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ก็ขอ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 บคุณครับ